มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass สูงถึง rate 15 และยังรับกดผล game pass rate 10 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่น่ารักเนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะเราอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักนั่นเองนะครับผมนะฮะสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ GM จ๋าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะสปอยอย่างเดียวนะครับผมนะไม่เน้นอัปเดตเป็นหลักนะครับผมนะนี่คือคอนเซปต์ของช่องของเราหรือว่าทางด้านของ Blox Fruit นั่นเองนะครับผมนะฮะเน้นสปอยไม่เน้นอัปเดตนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะฮะเป็นการสปอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะนิดๆหน่อยๆเขาก็เอามาให้เราดูนะครับผมนะฮะถามว่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญนะครับผมนะจะบอกว่ามันเป็นสปอยได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันเป็นรูปภาพภาพหนึ่งนะครับผมนะซึ่งที่จริงแล้วนะครับผมในอัปเดต 17.3 นะครับผมนะสิ่งที่เขาควรสปอยก็คือผลโมจิใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารอคอยมาตั้งแต่ต้นอัปเดตนะครับผมนะฮะแล้วสปอยในครั้งนี้นะครับผมนะผลปรากฏว่ามันไม่ใช่ผลโมจิอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับผมนะแต่ดันเป็นทางด้านของผลอะไรรู้ไหมฮะผลฟีนิกซ์ครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอัปเดตนี้เลยนะครับผมนะถึงแม้มันจะเป็นการ rework revamp ก็ตามนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆก่อนที่เราจะไปรับชมสปอยกันนั้นนะครับผมนะลองสังเกตผลฟีนิกซ์ของพี่ให้ดีนะครับผมนะตอนแปลงร่างนะครับผมนะ หลังจากแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนะตัวของฟีนิกซ์เองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะจำรูปร่างลักษณะให้ดีๆนะครับผมนะฮะมีหางตรงนี้สีเหลืองๆเนี่ยนะครับผมนะประมาณ4หางด้วยกัน4เส้นนะครับผมนะแล้วก็มีสีฟ้าตรงนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยจะไม่มีขนนะครับผมนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับผมนะสิ่งที่เขาสปอยออกมานั้นนะครับผมนะฮะไม่ตรงปกหรือว่าไม่ตามภาพเลยนะครับผมนะเขามีการ rework ผลฟีนิกซ์เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง skill หรือเปล่านะครับผมนะหรือว่าจะยกเซตยกชุดไปเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะหลังจากที่มันมีประเด็นดราม่าเรื่องของผลฟีนิกซ์ที่มันเล่นยากแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่โหดนะครับผมนะมีการปรับมีการ nerf อะไรลงไปนะครับซึ่งรู้สึกว่านะครับผมนะเขาได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างเขาได้ทำการเปลี่ยนหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผมนะไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าทวิตกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในหน้าทวิตนั่นเองนะครับผมนะเขาโพสต์มาแล้วทั้งหมด3ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมเขาบอกว่าพบจุดบกพร่องใหม่นะครับผมในขณะทดสอบการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็หมายความว่านะครับผมนะตอนนี้เขาได้ทำการทดสอบหรือว่ามีการ test bug ต่างๆนะครับผมนะเกี่ยวกับผลฟีนิกซ์นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยผลฟีนิกซ์ตัวนี้นะครับผมนะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมแบบ 100% เลยนะครับซึ่งตัวฟีนิกซ์แบบเก่าเนี่ยนะครับผมมันจะดูแบบแข็งๆทื่อๆใช่ไหมฮะแต่ว่าในรูปนี้นะครับผมนะดูมันสวยงามแล้วก็อลังการแบบอลามแท้แลตะลึงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะมีออร่าต่างๆนะครับผมนะรวมถึงท้องทะเลที่แบบแสนสดใสอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งแน่นอนเลยนะครับผมนะมีการเปลี่ยนแปลงผลฟีนิกซ์ใหม่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น V1 แล้วก็ V2 นั่นเองนะครับผมนะรวมถึงผลต่างๆ อาจจะเป็นทางด้านของผลมังกรด้วยก็ตามนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นผลพิษด้วยนะครับผมนะหรือว่าผลต่างๆเลยคือแบบโอ้โหอาจจะแบบเตรียมการแบบยกเซตอะไรประมาณนี้นะครับผมนะประมาณว่ายกฟอร์มใหม่หมดเลยนะครับผมนะฮะถ้ามันใหม่หมดขนาดนั้นเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางผู้พัฒนาด้วยละกันนะครับผมนะอย่าทิ้งเกมนี้ไปไหนนะครับผมนะเขาพยายามเพื่อเราอยู่นะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมอีกแค่ไม่ถึงสัปดาห์แล้วนะครับผมน่าจะเป็นประมาณวันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์นะครับผมนะช่วงเช้านั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็รู้สึกได้นะครับว่ามันสวยขึ้นนะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่าคุณภาพของโทรศัพท์เนี่ยมันจะรับไหวหรือเปล่าอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.